วันนี้จะชวนคุยกันถึงหลายเรื่องทีเดียว เรื่องสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่รัฐบาลเอกชน
ค่ะ
เขาจับมือกันในการเตรียมรับมือกับนโยบายจากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
สนับสนุนโดย 7-Eleven Butter Bear เพื่อนที่หิวใจใกล้ๆคุณ
เพราะว่าอีกไม่กี่วันจะถึงเส้นตายที่จะมีการประกาศประเทศที่สหรัฐอเมริกาจะขึ้นภาษีศุลกากรเป็นลำดับต่อไป 2 เมษายน
ซึ่งก็เหลืออีกแค่ไม่กี่วันนะคะ
ไม่กี่วัน ใช่การเตรียมความพร้อมเป็นเรื่องสำคัญมากทีเดียวคุณผู้ชมครับ 2 เมษายนตอนนี้ทั่วโลกจับตาดูเพราะว่าสหรัฐจะประกาศรายชื่อประเทศที่จะถูกมาตรการภาษีของทางฝั่งสหรัฐเป็นลำดับถัดๆไปครับซึ่งแน่นอนว่า หลังจากที่ก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกามีการขยับขึ้นภาษีประกาศออกมามันก็สร้างผลกระทบและก็ปฏิกิริยาในความไม่แน่นอนเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นมองในแง่ของตลาดหุ้นไทยหรือภาวะเศรษฐกิจโดยรวมก่อนหน้านี้รัฐบาลของสหรัฐอเมริกาประกาศการขึ้นภาษีศุลกากรไปกับทั้งแคนาดาเม็กซิโกจีนและก็ล่าสุดก็มีข่าวออกมาที่เกี่ยวข้องกับทางฝั่งของสหภาพ EU ด้วยนะครับทีนี้สิ่งที่รัฐบาลของสหรัฐอเมริกาทำ America First Trade Policy ไทยเราก็เป็นหนึ่งในประเทศคู่ค้าสำคัญของสหรัฐอเมริกาเราคงจะได้รับผลกระทบเต็มที่แน่ๆถ้าหากประกาศออกมาแล้วไทยเราอยู่ในบัญชีที่จะถูกขึ้นภาษีด้วยนะครับรัฐบาลจึงมีการติดตามสถานการณ์เรื่องนี้อย่างใกล้ชิดครับเมื่อวานนี้มีการหารือกันระหว่างรัฐบาลกับภาคเอกชนรัฐบาลนำโดยคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมานั่งหัวโต๊ะเป็นประธานการประชุมเองนะครับมีภาคเอกชนคือคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน3สถาบันหรือกกร.มาให้ความคิดเห็นก็เป็นการรับฟังมุมมองและความคิดเห็นจากฝ่ายรัฐบาลฝ่ายเอกชนไปถึงรัฐบาลว่าอยากจะให้ทำอะไรบ้างหลังจากที่สถานการณ์อุตสาหกรรมตอนนี้กลางวันหวั่นว่าจะเจอกับผลกระทบจากสงครามการค้าครับ
ซึ่งในมุมของนายกรัฐมนตรีนะคะก็บอกว่ารัฐบาลเองได้ติดตามนโยบายการค้าของสหรัฐอเมริกามาตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาค่ะต้นปี 6 มกราคม 2568 นะคะมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาเป็นพิเศษเพื่อดูแลในเรื่องนี้โดยเฉพาะนะคะเป็นคณะทำงานนโยบายการค้าสหรัฐก็ประกอบไปด้วยปลัดกระทรวงพาณิชย์ปลัดกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็อีกหลายต่อหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องมาพูดคุยกันมาดูนโยบายค่ะอัปเดตสถานการณ์ว่าปัจจุบันในสหรัฐอเมริกามีนโยบายการค้าอย่างไรประกาศขึ้นภาษีกับประเทศไหนไปแล้วบ้างมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างและผลกระทบที่จะมีต่อประเทศไทยมันมากน้อยแค่ไหนนะคะคือรัฐบาลก็คุยเรื่องนี้กันมาโดยตลอดค่ะเพียงแต่ว่าณสถานการณ์ตอนนี้ก็คงจะต้องไปดูในรายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนของแผนที่จะนำไปพูดคุยแล้วก็เจรจากับทางสหรัฐอเมริกาส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วนายกจะนั่งเป็นประธานหรือว่าเป็นหัวเรื่องในการไปคุยกับสหรัฐอเมริกาหรือเปล่านายกบอกแบบนี้นะคะว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้มีข้อสรุปก็จะต้องพูดคุยแล้วก็หารือกับภาคเอกชนก่อนแต่นายกรัฐมนตรีบอกว่าอยากจะได้ทีมที่มีความคล่องตัวค่ะมีความเคลื่อนไหวง่ายๆแล้วก็สามารถเดินหน้าเจรจาเรื่องนี้ได้อย่างรวดเร็วด้วยค่ะ
ขยับไปดูมุมมองของภาคเอกชน ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เข้าไปให้แง่มุมความคิดเห็นนะครับ จากคุณเกรียงไกรเทียนนุกูลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยบอกว่าการเข้ามาพบปะกับนายกรัฐมนตรีก็เพื่อที่จะนำเอาความคิดเห็นของภาคเอกชน มานำเสนอต่อนายกรัฐมนตรี เพราะว่าทุกคนทราบเป็นอย่างดีว่านโยบายของฝั่งสหรัฐอเมริกานั้นส่งผลกระทบต่อภาพรวมของเศรษฐกิจไทยครับไม่ว่าจะเป็นภาพเศรษฐกิจโดยรวม ภาคอุตสาหกรรม เรื่องค่าเงินการส่งออกและอีกหลายเรื่องนะครับเศรษฐกิจโลกมีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วพอเจอกับสถานการณ์นโยบายของฝั่งสหรัฐอเมริกาทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงเร็วมากขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะครับภาคเอกชนเห็นถึงความท้าทายและสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นก็เลยแสดงความมุ่งมั่นบอกกับรัฐบาลว่าพร้อมจะทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดเพื่อปรับตัวให้ทันกับสถานการณ์และก็เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจไทยเพื่อให้เราสามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์เศรษฐกิจโลกได้ทันท่วงทีครับ
ขณะที่หนึ่งท่านนะคะก็คือคุณสนั่นอังอุบลกุลค่ะเป็นประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะคะบอกว่าการหารือกันระหว่างเอกชนกับรัฐบาลเนี่ยต่อประเด็นภาษีภายใต้มาตรการทรัมป์ 2.0 ก็เพื่อทำให้เอกชนกับรัฐบาลทำงานได้แบบสอดประสานกันทำงานร่วมกันนะคะแล้วก็ต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันคือคุณสนั่นบอกว่าสถานการณ์ที่ไทยกำลังเจอตอนนี้ต่างประเทศหลายๆประเทศเองเขาก็เผชิญสถานการณ์เช่นเดียวกันกับเราค่ะคือโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนโยบายของเขาบางทีมันเอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะฉะนั้นการจะเตรียมตัวตั้งรับเนี่ยจะต้องหารือกันจะต้องพูดคุยกันเพื่อทำให้ทีมของประเทศไทยมีความพร้อมที่สุดก่อนที่จะไปเจรจากับเขาเนี่ยนะคะคุณสนั่นบอกว่าณตอนนี้มันมีข้อจำกัดเรื่องของเงื่อนเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่าดีเดย์ที่สหรัฐอเมริกาจะประกาศรายชื่อเพิ่มเติมคือ2 เมษายนคือนับถอยหลังกันจริงๆเนี่ยมันเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะคะคุณสนั่นมองว่าประเทศไทยนะตอนนี้ก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมภาครัฐเอกชนมีข้อมูลอะไรต้องมากางร่วมกันจากการหารือกันในครั้งนี้นะคะ feedback จากคุณสนั่นก็บอกว่าก็เข้าใจในมุมมองของรัฐบาลนะว่ารัฐบาลเองก็ทำงานหนักมาโดยตลอดนะคะส่วนในภาคเอกชนเองก็มีความพึงพอใจในผลงานและการเตรียมรับมือกับนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์แต่ที่สำคัญที่สุดยิ่งไปกว่านั้นก็คือรัฐเอกชนจะต้องคุยกันแล้วก็เตรียมตัวในการรับมือไปด้วยกันค่ะ
ครับ ไปฟังมุมมองอีกด้านหนึ่งจากอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและเป็นประธานที่ปรึกษาของศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจด้วยประเมินผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยนะครับจากนโยบายภาษีของฝั่งสหรัฐอเมริกาทั้งผลกระทบทางตรงทั้งผลกระทบทางอ้อมเลยดูภาพรวมการส่งออกของไทยปีนี้เนี่ยมูลค่าการส่งออกของเรากระทบจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมูลค่าจะลดลงไปประมาณ
ค่ะ
56,067 ล้านบาท วัดออกมาเป็นผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยก็คือ GDP ของเราจะหายไปประมาณร้อยละ 0.3 นะครับและถ้าหากว่าวันที่ 2 เมษายนที่กำลังจะมาถึงสหรัฐอเมริกาประกาศอัตราภาษีออกมาสูงกว่าที่หลายๆฝ่ายคาดการณ์และมีผลกระทบกับสินค้าชนิดอื่นๆอย่างเช่นรถยนต์หมายความว่าโอกาสของการส่งออกของบ้านเราที่มูลค่าอาจจะย่อลงไปก็จะมีมากขึ้นไปอีกอาจจะกระทบต่อมูลค่าการส่งออกของเราเกินกว่า 100,000 ล้านบาทโดยเศรษฐกิจไทยเนี่ยเราอาจจะย่อตัวลงไปมากกว่าที่เห็นอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับแต่ณปัจจุบันณภาพรวมตอนนี้เศรษฐกิจไทยปี 2568 ยังเชื่อว่าจะขยายตัวได้มากกว่า 3 และความเป็นไปได้ก็จะอยู่ในกรอบที่กำหนดเอาไว้คือประมาณร้อยละ 2.8 ถึงร้อยละ 3.2 ซึ่งเป็นตัวเลขที่เคยประเมินเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับ
นอกจากนี้แล้วนะคะทางศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยก็มีการประเมินสถานการณ์ต่อประเทศที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยประกาศเก็บภาษีสินค้านำเข้าแล้วก็หลายประเทศเองก็มีการตอบโต้กลับมาแล้วด้วยเนี่ยนะคะคือนัยยะแล้วก็ผลกระทบเนี่ยนะตอนนี้มันก็อาจจะมีบางส่วนที่ส่งผลมายังประเทศไทยแต่ประเทศที่เขาเป็นคู่ค้ากันอยู่แล้วแล้วก็อยู่ในกลุ่มที่ณตอนนี้กำลังโต้กันไปโต้กันมาเนี่ยหลักๆก็จะมี3ประเทศด้วยกันนะคะที่แรกเลยคือแคนาดาค่ะถัดมาคือเม็กซิโกแล้วก็ประเทศที่3ก็คือจีนไปดูที่แคนาดากันก่อนคือแคนาดาเนี่ยถูกสหรัฐเก็บภาษีสินค้านำเข้าทั่วไปคือร้อยละ
ครับ
25 และกลุ่มพลังงานเนี่ยโดนอีกร้อยละ 10 และแคนาดาเองก็ใช้มาตรการตอบโต้เหมือนกันนะคะด้วยการขึ้นภาษีสินค้าทุกประเภทกับสหรัฐอเมริกาในอัตราร้อยละ 25 พอมาตรการและสถานการณ์มันออกมาเป็นแบบนี้มันกระทบกับทั้งสองที่เลยนะคะอย่างแรกเลยคือกระทบต่อแคนาดาที่ส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกาน่าจะลดลง 68,744 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะแล้วก็จะทำให้สหรัฐอเมริกาส่งออกไปแคนาดาลดลง 76,043 ล้านดอลลาร์สหรัฐถัดไปไปต่อกันที่เม็กซิโกค่ะเม็กซิโกเนี่ยเป็นประเทศแรกๆเลยนะคะที่โดนสหรัฐอเมริกาประกาศเก็บภาษีสินค้านำเข้าในอัตราร้อยละ 25 แต่เม็กซิโกเขายังไม่ได้มีมาตรการอะไรตอบโต้ออกมาค่ะเพราะฉะนั้นผลกระทบในเชิงตัวเลขเนี่ยนะคะทำให้เม็กซิโกส่งออกไปสหรัฐอเมริกาลดลง 15,086 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะขยับมาดูกันต่อที่จีนกันบ้าง จีนเนี่ยโดนอเมริกานะคะเก็บภาษีสินค้านำเข้าทุกประเภทเพิ่มร้อยละ 20 แล้วจีนก็ตอบโต้กลับโดยประกาศจัดเก็บภาษีสินค้านำเข้าสำหรับสินค้าเกษตรเนี่ยประมาณร้อยละ 10 ถึง 15 สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะมันทำให้จีนส่งสินค้าไปยังสหรัฐอเมริกาลดลงนะคะ 102,156 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และก็ทำให้สหรัฐส่งออกไปจีนลดลง 14,270 ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยกันค่ะ
ส่วนมาตรการทรัมป์ 2.0 ที่จะประกาศขึ้นภาษีเป็นรายสินค้า ก็อย่างเช่นเหล็กและผลิตภัณฑ์อลูมิเนียม อันนี้ขึ้นร้อยละ 25 ในขณะที่สินค้าที่เป็นรถยนต์ อุปกรณ์และส่วนประกอบ ก็คาดการณ์ว่าจะขึ้นภาษีมาเป็นอัตราร้อยละ 25 เหมือนกัน อันนี้จะต้องรอวันที่ 2 เมษายนอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับ ถึงจะทราบความชัดเจนว่าสุดท้ายสหรัฐอเมริกาจะประกาศอัตราภาษีออกมาเท่าไหร่และกับประเทศไหนอย่างไรบ้าง สำหรับการขึ้นภาษีสินค้าในกลุ่มดังกล่าว กระทบต่อประเทศไทยในแง่ของการส่งออกไปสหรัฐอเมริกาอย่างแน่นอนนะครับ ปกติเราคาดว่าเราจะส่งออกปีนี้โดยเฉลี่ยมูลค่าจะอยู่ที่ประมาณ 4,727 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จะทำให้ไทยส่งออกลดลงเหลือ 4,000 กับ 77 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าที่หายไปประมาณ 560 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินบาทประมาณ 1,927 ล้านบาทที่จะกระทบไทยโดยตรงนะครับส่วนผลกระทบทางอ้อมก็จะมีผลกรณีที่เราส่งออกวัตถุดิบไปยังตลาดที่ถูกสหรัฐอเมริกาขึ้นภาษีเหมือนกันอันนี้จะเป็นทางอ้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนเม็กซิโกหรือแคนาดาก็ตามทีก็จะทำให้มูลค่าการส่งออกของไทยที่ส่งออกไปยังประเทศต่างๆที่โดนภาษีจากสหรัฐอเมริกาลดลงไปอีก 34,140 ล้านบาทรวมไปถึงโอกาสที่กลุ่มประเทศดังกล่าวเมื่อสักครู่นี้จะส่งออกไม่ได้เขาก็จะหาตลาดใหม่ทดแทนก็มีโอกาสที่สินค้าเหล่านั้นจะหลั่งไหลเข้ามายังประเทศไทยมากขึ้นไปกว่าเดิมด้วยนะครับผลกระทบทั้งหมดทั้งทางตรงและทางอ้อมที่พูดมาคาดว่าจะมีผลต่อ GDP ของไทยให้ลดลงประมาณร้อยละ 0.3 และคาดว่าสินค้าที่จะกระทบมากที่สุดจะเป็นรถยนต์และส่วนประกอบและถ้าหากว่ามีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการขึ้นมามูลค่าการส่งออกของไทยจะหายไปประมาณ 414 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 13,972 ล้านบาทครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ Business Watch นะคะ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ค่ะ จะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ